เมื่อเราต้องการที่จะสร้างเพจนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม New จากนั้นเลือก design view ครับ เมื่อเลือกแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค ตัว Access ก็จะแสดงรายการ Field List ซึ่งประกอบด้วย Table แล้วก็ Queries นะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ Table หรือว่า Queries มาทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะนำ Table ที่ชื่อว่า Payment Type มาสร้างเป็น Page ขึ้นมานะครับ ผมสามารถจะคลิกตัวเครื่องหมายบวกเพื่อแตก field ต่างๆ ขึ้นมาใช้งานนะครับ จากนั้นให้คลิกที่ชื่อ field นะครับ แล้วนำมาลากไว้ในส่วนที่เป็นพื้นว่างของตัว Page นะครับ หลังจากลากลงมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะจัดรูปแบบ หรือว่าย้ายตำแหน่งให้มีความสวยงามตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ปุ่ม Save ครับ เมื่อคลิกปุ่ม Save แล้ว ตัว Access ก็จะให้เรากำหนดโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ เราสมมติว่าจะเก็บไว้ที่ My Document นะครับ ชื่อว่า Page หนึ่ง เมื่อกำหนดแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม Save เมื่อ Save แล้วเราก็สามารถปิดหน้าจอออกแบบได้ทันทีนะครับ ก็จะมีตัว shortcut ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ที่ชื่อว่า Page หนึ่ง ตัว shortcut นี้จะไม่ได้เป็นที่เก็บตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล โดยตรงนะครับ เป็นเพียงตัวลิงก์ เมื่อเราต้องการที่จะแก้ไขไฟล์ต่างๆนั้น ตัว shortcut นี้ก็จะลิงก์ไปที่ My Document ที่เราบันทึกข้อมูลไว้นั่นเอง จากนั้นเราสามารถที่จะ Copy ไฟล์นี้ไปใช้งานที่อื่นนะครับ ซึ่งกรณีนี้ผมจะไปเก็บไว้ที่ ไอ ที Book หนึ่ง นะครับ จากนั้นเมื่อไปที่หน้าจอของ ไอ ที Book หนึ่ง ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นี้ ผมสามารถที่จะเปิดมาขึ้นมาใช้งาน ในกรณีที่ต้องการความสวยงามที่มากกว่านี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้วิธีสร้างโดยเลือกทั้งตารางได้เลยนะครับ โดยการคลิกเลือกตารางที่เราต้องการมาใส่ในช่องว่างนี้ได้ทันทีนะครับ สมมติว่าเป็น province นะครับ ผมลากทั้งตารางลงมา ตัว Access ก็จะให้เลือก layout ที่ต้องการนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นแบบ tabular เมื่อเลือกแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค ก็จะเห็นว่า Access นั้นสามารถสร้างออกแบบให้เราสวยกว่าที่เราทำเองนะครับ จากนั้นเราก็บันทึก สมมติว่าชื่อเพจสองนะครับ จากนั้นให้เรานำเพจสองที่สร้างขึ้นมาไปใช้ที่อื่นต่อ เมื่อไปที่หน้าจอของ ไอ ที Book หนึ่ง นะครับ แล้วเปิดไฟล์ Page สอง ขึ้นมา ก็จะมีความสวยงามกว่า